วิธีลบบัญชี ทรูมันนี่ วอลเล็ท ให้เพื่อนๆทำตามวิธีนี้เลย ขั้นแรกนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป ทรูมันนี่ วอลเล็ท เมื่อเข้ามาที่แอป ทรูมันนี่ วอลเล็ท ได้แล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มียอดเงินคงเหลือ แนะนำนะครับให้โอนเข้าไปที่ธนาคาร หรือว่าโอนเข้า ทรูมันนี่ วอลเล็ท บัญชีอื่นไปก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูขั้นตอนในการปิดบัญชี ทรูมันนี่ วอลเล็ท หรือว่าลบบัญชี ทรูมันนี่ วอลเล็ท กันเลย ให้เพื่อนๆนะครับกดเข้าไปที่ชั้นทางด้านขวาล่างนะครับ จากนั้นให้กดไปที่ดูโปรไฟล์ และในหน้าของโปรไฟล์นะครับให้เพื่อนๆทำการเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลย จากนั้นจะเจอปุ่มลบบัญชีตรงนี้ขึ้นอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลย โอเคครับ เรามาดูข้อมูลที่สำคัญตรงนี้ก่อนนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆนะครับลบบัญชีไปแล้ว จะไม่สามารถเข้าสู่ระบบของบัญชีที่เราลบไปได้แล้วนะครับ หากเรามียอดเงินคงเหลือในบัญชี แนะนำให้โอนออกนะครับ 3นะครับ ในกรณีที่เราติดเงื่อนไขบางประการนะครับ อาทิเช่น ค้างยอดชำระกับ ทรูมันนี่ วอลเล็ท หรือว่ามีภาระผูกพันกันเนาะ จะไม่สามารถลบบัญชีได้นะครับ จะต้องไปเคลียร์ค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ 4นะครับ ในกรณีที่เรานะครับทำการขอคืนเงินจากร้านค้า และเรานอกไปใส่บัญชี ทรูมันนี่ วอลเล็ท ในการขอคืนเงินนะครับ แนะนำให้ลบบัญชีหลังจากที่เราได้รับเงินมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าทำแบบนี้จะไม่มีปัญหาภายหลังนะครับ 5 บัตร True Card ที่ผูกกับบัญชี ทรูมันนี่ วอลเล็ท จะไม่สามารถนำไปผูกกับบัญชี ทรูมันนี่ วอลเล็ท อื่นได้ 6 นะครับ เมื่อเรานะครับกดยืนยันการลบบัญชี ทรูมันนี่ วอลเล็ท ไปแล้ว จะไม่สามารถกู้คืนได้นะครับ จะเป็นการลบบัญชีแบบถาวรเลย และหัวข้อสุดท้ายนะครับ เราจะต้องสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตนในการลบบัญชี ทรูมันนี่ วอลเล็ท นะครับ ถ้าข้อมูลทั้งหมดนะครับเพื่อนๆคิดว่าโอเคแล้ว ก็ให้ทำการเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จากนั้นนะครับให้มาติ๊กถูกตรงช่องนี้ และกดดำเนินการต่อเลย จากนั้นนะครับทาง ทรูวอลเล็ท ก็จะให้เราเลือกเหตุผลในการลบบัญชี เพื่อนๆนะครับก็ใส่เหตุผลของเพื่อนๆให้เรียบร้อยนะครับ จากตัวอย่างนะครับผมเลือกเป็นมีบัญชี ทรูมันนี่ วอลเล็ท หลายบัญชี หัวข้อนี้แล้วกันนะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็กดถัดไป จากนั้นนะครับจะเป็นขั้นตอนของการสแกนใบหน้าแล้ว ในกรณีที่เพื่อนๆนะครับใส่แว่นตา ก็ให้ถอดแว่นตา ถ้าใส่หมวกก็ถอดหมวกให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็มากดถัดไปตรงนี้เลย โอเคครับ จากนั้นนะครับให้เรานำใบหน้าของเรานะครับ มาสแกนตรงกรอบวงกลมตรงนี้นะครับ มันก็อาจจะมีให้เรานะครับกระพริบตา เพื่อนๆนะครับก็ทำตามคำแนะนำจนสแกนใบหน้าผ่านนะครับ เมื่อสแกนใบหน้าผ่านแล้วนะครับ มันจะขึ้นในหน้าของยืนยันในการลบบัญชี โดยที่ให้เรานะครับมากดตรงช่องลบบัญชีตรงนี้ และพิมพ์คำว่าลบบัญชีเข้าไปพิมพ์ตามนี้ไปเลยนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ก็มากดลบบัญชีปุ่มนี้เลย โอเคครับ ถ้าขึ้นสถานะว่าลบบัญชีสำเร็จ ก็แปลว่าตอนนี้นะครับเพื่อนๆ ได้ทำการปิดบัญชี ทรูมันนี่ วอลเล็ท แบบถาวร เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆนะครับมีปัญหาในการลบบัญชี ทรูมันนี่ วอลเล็ท นะครับ ก็สามารถติดต่อ 1240 เพื่อสอบถามข้อมูลได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ